อ้าวมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องสวัสดีครับผมสวัสดีก่อนเลยเนาะวันนี้มีน้องๆเข้ามาทักทายใน YouTube เนาะบอกว่าอ่าพี่สอบถามนิดนึงไอ้พวกสเน็คบอร์ดพวกเนี้ยมันสามารถที่จะเล่นผาดโผนได้หรือเปล่า ขึ้นแรมได้หรือเปล่า เอ่อเรามีแรมอยู่ตรงนี้นะ มันขึ้นได้ไม่ใช่เฉพาะสเก็ตบอร์ดนะรองเท้าสเก็ตอะไรพวกนี้มันสามารถขึ้นได้หมดเลย มันอยู่ที่ตรงนี้ครับ นี่มันอยู่ที่ตรงนี้ หากหากไม่กล้านะ ตัดความกลัวออกไปให้หมดก่อน ตัดความกลัวออกไปให้หมดก่อน แล้วก็ สามารถที่จะทำได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะ หลายๆ คนบอกว่าไม่กล้าไม่กล้า ใช่ครับ ครั้งแรกไม่มีใครกล้านะ แต่ว่ามันไม่ยากเกินไปลองทำดูนะครับอ่ะวันนี้ต้องขออภัยด้วยคือปกติวิธีการเล่นถ้าเล่นแบบผาดโผนนิดนึงเนี่ยควรที่จะมีหมวกเนาะมีหมวกป้องกันมีสนับป้องกันนะครับ สนับศอกสนับเข่าสนับมือพวกนี้ แต่วันนี้ต้องขออภัยด้วยไม่ได้เตรียมพร้อมมีน้องๆสอบถามเข้ามาอยากจะให้เล่นให้ดูหน่อยไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ ไปตามมาเลยนะครับ เราจะไปขึ้น นะ เราจะไปขึ้นแรมกัน อ่ะเรามาดูนะครับ มาดูสาธิตกันจริง ๆ ไปเลย ไม่ต้องกลัวนะครับ ตัดความกลัวออกไปแล้วก็จะทำได้เองอ่ะดูนะครับ ขึ้นง่ายๆเหมือนเดิมเลยครับ ขึ้นในช่วงจังหวะที่ลงเนี่ยมันจะวูบนิดนึง เพราะฉะนั้นทำใจนิดนึงนะ แล้วก็ย่อเข่านิดนึงไม่ต้องกลัวอ้าวดูดูช้าๆนะครับ ย่อเข่านะครับอ้าวผลักไปข้างหน้าฟุบขึ้นปึ๊บย่อเข่านิดนึงครับ เห็นไหมครับอ้าวเราขึ้นต่อเลยนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ ย่อเห็นไหมครับ ฟุบแค่นั้นเอง ไม่ยากใช่ไหมครับ นี่ตามมาเลยนะครับอ่ะตัวนี้เราจะวิ่งขึ้นแรมนะครับนะดูดูดูไม่ยากนะครับอ้าวเราสายไปทำอะไรแหละอ้าวละสายไปเลยครับ นี่สายฟุบฟุบ ฟุบฟุบเห็นไหมครับ ฟุบเอฟอ่าเห็นไหม ก็สายลงนี่ย่อเข่าตรงนี้นะครับ ย่อเข่า วืบเห็นไหมครับน่าไม่ยากเลยใช่ไหมลองทำดูนะไม่ยากไม่ยากไม่ยาก เดี๋ยวถ้ามีปัญหาติดขัดตรงไหนก็สอบถามพี่กระทิงมาได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันไม่ยากจริง ๆ การเล่นสเน็คบอร์ดนะ ไม่ว่าจะลงแรมไม่ว่าจะขึ้นแรมเนี่ยมันไม่ยากจริง ๆ นี่มันอยู่ตรงนี้ครับ มันอยู่ที่ใจ ลองฝึกฝนดูนะ ไม่มีใครทำครั้งแรกแล้วได้ แล้วก็ประสบผลสำเร็จแล้วก็ลงแรมได้หรอกครับ บอกได้เลย กว่าจะลงแรมได้ต้องมีการล้ม จริง ๆ ต้องมีการล้มแน่นอน ยังไงต้องลองฝึกฝนดูนะ แล้วก็ตัดความกลัวออกไปให้ได้ก่อน แล้วทุกอย่างก็จะราบรื่นนะครับ ใครต้องการที่จะให้เล่นอะไรบ้าง ใครต้องการที่อยากจะให้ทำอะไรบ้าง ทักทายมาได้เลยนะ เดี๋ยวเราทำได้เราจัดไป โอเคไหมครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อน ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย